สรุปแล้ว Narrative ผลิตก่อน New Gundam หรือว่า New Gundam มาก่อน Narrative เอาล่ะดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เราก็กลับมากับเกม Gundam Battle Mobile ของเซิร์ฟไต้หวันนะฮะ ในเกมนี้นะครับผมอยากบอกว่ามันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเราสามารถเล่นจนปลดตัวละครพิเศษต่างๆได้จาก quest มือใหม่นะฮะ ก็จะได้ตั้งแต่ตัวของ Double Zeta นะครับ คิวเวเล่ ซาซาบิ แล้วก็ตัวของ New Gundam นั่นเองนะครับโดยวันนี้นะครับผมเราจะมาทำตัวของ New Gundam กันนั่นเองนะครับ อยู่ไหน อยู่นี่ เออ แต่ก่อนหน้านั้นเว้ย มาอันนี้เป็นช่วงต้นเดือนนะครับผมเรามาขายวิญญาณดีกว่า ดูซิว่าผมจะเกลือมากน้อยแค่ไหนกันเชียววะ อื้อขายวิญญาณไปเลย แล้วก็ตู้ที่เราจะหมุนนะครับ คือตู้นี้นะครับ เออ โอ้โห เกลือ ไม่เป็นไร เรายังมีหมุนทีละอันนี่แหละ มาอันสุดท้าย อันสุดท้าย โอ้ ตัวสะท้อนบีมกระจอก คือถ้าเป็นในเซิร์ฟโน้นนะเว้ย ผมไม่ได้คิดจะเล่นเลย เอาจริงๆ ไม่ถ้าอยู่ในเซิร์ฟโน้นนะผมคิดว่าผมไม่น่าได้เล่นนะ เพราะว่าเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่านานๆที่จะมีความรู้สึกอยากเล่นกับมัน แต่ตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าสรุปแล้วตัวของ Narrative Gundam กับตัวของ Hi New อ่ะ ตัวไหนมันผลิตมาก่อนกัน น่า น่าจะ Narrative ปะ เพราะว่าเห็นว่ามันเอาฐานข้อมูลมาใช้นี่ใช่ไหม หรือเปล่าไม่รู้หรือ New Gundam เอาข้อมูลมาใช้แล้วค่อยมาผลิต Narrative งงไปหมดแล้วปะ ลองเล่น skill มันดีกว่า คนโดยคนขับของตัวนี้นะครับ ก็คือตัวของ อามูโรเร นะฮะ โดยตัวนี้นะครับผมจะอยู่ในภาคของ Char Counter Attack นะครับ ดูดีว่าไอตัวนี้มันมีท่าฟันอะไรบ้าง ฟึบฟึบฟึบอ่าฮะ นี่คือฟันปกติ
敵の増援に包囲
อ่าฮะ นี่คือฟันแบบ boost อ่า นี่คือฟันแบบหัดซ้าย อ่า แล้ว skill ที่หนึ่งของมันนะครับผมก็อย่างที่รู้นะครับผมว่าอามูโร่มันเป็นคนที่แบบว่าเวลายิง เวลาที่แบบมีหุ่นใช่ไหมมันจะมีบาซูก้าติดมาด้วย นี่ครับผมตัวของไฮนิวก็จะทำการตีลังกาและยิง missile ไปนะครับ เอ้ย ยิงบาซูก้าไปนะฮะ แล้วถ้าด้านหลังก็จะเป็นการปล่อยทุ่นระเบิดออกไปนะฮะ ทีนี้เรามาดูท่าไม้ตาย เอ้ย มาดู combo ของมันกัน
収めるつもりは
อืม ตามนั้น
どうやら最後まで剣を収めるつもりはないの。
ครับผมตามนั้น นี่เรามาดูเอกลักษณ์ต่างๆดีกว่า คือหุ่นตัวนี้นะครับผม ผมอยากจะบอกว่าเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่มีระบบฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับหุ่นทั่วไป ก็นะถ้าในภาคของมันมันก็ค่อนข้างแตกต่าง แล้วก็คือระบบ funnel นั่นเองนะครับผม ก็จะมีการปล่อย funnel ไปยิงเพื่อตอดนะฮะ นี่นี่ก็จะสามารถตอดออกไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะ มันทำไมมัน มันไม่ return กลับมาศูนย์วะ ผมไม่เข้าใจ ผม ผมไม่เข้าใจทำไมมันถึงมัน <laughs> มันเป็นสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ อันนี้ผมไม่สามารถอธิบายได้จริงๆนะครับ และถ้าด้านหลัง ก็จะเป็นการที่ตัวของฟาเนลนะครับผมมันจะมากาง barrier ให้เรานะฮะ แล้วถ้ากดถ้าไม่ตาย ตามนั้นจ้ะเนี่ยถ้าถามจริงๆนะเว้ยว่าในหมู่ของนิวทั้งหมดอ่ะควรเล่นนิวตัวไหนผมแนะนำให้นิวที่มีเกาะอ่ะ เออไอไอไฮนิวที่มันมีเกาะอ้วนๆอ่ะแนะนำให้ไปเล่นตัวนั้นดีกว่า นะครับผมแล้วถามว่าตัวของไฮนิวใช่ไหมกับนิวกันดั้ม เอ้ยเอ้ยขออภัยจริงๆต้องเป็นนิวกันดั้มเฉยๆเออไอไอนิวกันดั้มที่เป็นเกาะเนี่ยตัวนั้นจะดีกว่านะครับผมและสำหรับใครที่ถามว่าตัวของไฮนิวกับตัวของนิวกันดั้มมันต่างกันยังไงมันไม่ได้ต่างกันหรอกครับสเกลมันก็เท่ากันนั่นแหละถ้าในเกมนะเว้ยตัวของไฮนิวจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าในเรื่องของแบบว่าการเอ่อ buff คะแนนการโจมตีอะไรพวกนี้เพราะมันเป็นหุ่น tier พิเศษอะเออ เอ้ยโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ แล้วผมอยากบอกอย่างนี้นะครับว่านิวกันดั้มของผมอะเวลต่ำตมมากๆเลยเพราะว่าเงินในอันนี้มันมันแทบจะหมดแล้วดังนั้นนะครับผมเราจะเอามาแค่หุ่นสามตัวนี้ก็พอแล้วไหนดูซิว่าเราจะเจอกับอะไรโอ้วันนี้เจอเร็ว <laughs> เอ้ยเจอเร็วอ่ะไหนดูซิจะเจอเดตินี่ไหม คือมันเป็นคำถามมาหลายปีแล้วตั้งแต่ผมเห็นตัวของนาราทีฟอะผมไม่แน่ใจอะมันอาจจะสุยก็ได้เรื่องเรื่องระบบการผลิตตัวของไฮนิวว่าสรุปแล้วนาราทีฟมาก่อนหรือว่าไฮนิวมาก่อน ก็ขอข้อมูลจากคนที่รู้นะครับ นิวกันดั้มไปละครับ ปิ้วปล่อยฟาเนลปิ้ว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  ปิ้ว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  อุ้ยทานซ้ำมาเลยเออ นายคิดดีแล้วเพื่อน นี่ปล่อยทุ่นเลยเอ๊ นี่ปล่อยปล่อยฟาเนลปล่อยฟาเนลเอ้า โอ้ยโอ้ยเอ้ย แสดงว่าเอามาเต็มสิท่าเออเอ้า โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเออเออปล่อยทุ่นระเบิดอะ เอาดิ ทำเรานายโดนระเบิดนะ ยู เอาไปกลายเป็นร่างนกเหรอโอ้โอ้กลายเป็นร่างนกว่ะโอ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยฟาเนล อ่าเมกาไมเตนิรุไวโอ้ชินิโกโอ้ชินิกามิโนโคไนโมโรราฮาซาเว เออเออเออเอาเอาดิเอาดินายคิดว่านายจะรอดไหมนะเพื่อนเออฟาเนล ฟาลือเนล เอา โอ้โหนี่เรายังไม่เคยเล่นตัวนี้เลยนะนายนายจะโอ้นายจะแพ้กับตัวอะไรอย่างนี้จริงๆกับเพื่อนเอ้าเอ้า เอ้ยจังหวะเมื่อกี้นี่ผมนึกว่าผมจะตายแล้วนะเอาว่าเฮ้ยเราไซโคเฟรมเราเขียวแล้ว โอ้ ฟันต้าว่ะเอ้ยไม่เคยกลัวครับเอ้า มา เจอ มามึงเจอแน่รีวงซาวมาร์กโอ้ยหุ่นฟันเนลจะสู้กันหุ่นฟันหุ่นฟันเนลจะสู้กันหุ่นฟันเนลจะสู้กัน โอ้รีวงเอามาร์ก มานี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่อามูโรเลยแต่นี่คือรีบองเอามาร์กต่างหากโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเป็นแบบนี้เราแพ้ได้นะเราไม่ดีเราแพ้ได้นะ โอ้ ไปเลยคุณพ่อคุณแม่ฟันเนล ฟรูฮู วูฮู หลบได้ ก็หลบได้ครับน้องๆหลบได้ หลบได้ โอ้ยโอ้ยมาดูกันมาดูกันฟันเนลใครมันฟันเนลใครมันจะเก่งกว่ากันโอ้โห exit เออ เก็บตัวกันอีกหน่อยดีกว่า มาเรามาเล่นแรงดีกว่านะครับเราไม่เล่นสองสองหรอก อุ้ยวันนี้เจอแต่พวกฟรีดอมว่ะ มาสิเดี๋ยวจะทำให้กำจับกำ จำทางกลับบ้านไม่ได้เลย ปิ้วปิ้ววันนิวปิ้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 ววันนิว โอ้ย เอ้ยไอตัวนั้นนี่มันกลยุทธ์ดีนะไหนไหนไหนดูซิว่าเขาจะกลยุทธ์ดีขนาดไหน เออเออโดนขัดด้วยฟันเนลไปดี เออเรามาช่วยฟรีดอมดีกว่าเพราะว่าเรา ไม่น่าสู้กับตัวนั้นไหวนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อนข้างกากเลย เอ้ยปล่อยทุ่น จะตีลังกาฟิปแบบเท่ๆเอ้ยโอ้ยโดนโดนอะไรวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟาร์เดล ฟาเนลโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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  แย่แล้วเราต้องระวังไอ้ตัวของ Star Build Style ให้ดีเพราะว่าไอ้ตัวนี้ยิ่งอัพแรงโอ้โห ยังไม่ได้ทันขยับเลยเจ๋งหรอเจ๋งหรอ ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ บึ้มโดนสองโดนสอง โดนไหมเอ้ยโดนโดนโดนแม่งให้หมด มา เอ้ยไฮนิวไฮนิวไฮนิวฝั่งนั้นก็เล่นไฮนิว โอ้เอ้าแย่แล้ว เอาฝากฝากด้วยนะเพื่อน เฮ้ยป้องกันเพื่อนไว้ป้องกันเพื่อนไว้ตัวเพื่อนโหด เอาถ้าอยู่ในเลนถ้าแกอยู่ในเลนของฉันฉันก็สามารถยิงแกได้ยังไงล่ะ โอ้อ้าวโอ้ยังไม่เตะคุณได้สะโอ้ย บอกว่าอย่าไง ยิงคนพ่อคนแม่มิไซ เอากันได้ ปล่อยบิดปล่อยบิดแย่ละแย่ละเออ คือหลังจากที่ผมลองเล่นตัวของ กันดั้มซาบาเนียนะฮะผมรู้สึกว่าเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ โอ้โหเอ้ยเฮ้ยกูหลบได้ยังไง อีพาซิโบ โอ้เอาไอ้ เดี๋ยว โอ้ my god โต โอ้ my god เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราอาจจะชนะได้อยู่เราอาจจะชนะได้อยู่อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเรายังมีไว้อยู่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยอย่ามายุ่งดิอย่ามายุ่งดิ เฮ้ยเฮ้ยเราเรายังมีไหวอยู่เรายังมีไหวอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้โปรด ได้โปรดเอ้ยเฮ้ยแพ้ได้ไง โอ้โห เฮ้ยเจอเมจีนเจอเมจีน
いってらっしゃいませ。
มาเลยไอ้พวกหน้าซาซาบิเดี๋ยวจะตบด้วยนิวกันดั้มเลย คือเป็นหุ่นตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมเคยเห็นแบบว่าพี่ๆนะนะที่อายุมากกว่าผมเขาสะสมกัน ก็ได้เลยครับผมมันเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเอ่อคลาสสิกแล้วกันเนาะเราจะไม่พูดว่ามันเก่า หลายๆคนก็น่าจะชอบ แต่ผมอะนะรู้สึกว่าไอ้ไอ้ตัว funnel ของมันนะที่เป็นปีกข้างหลังมันขัดใจผมมากเลยมันมันไม่สมมาตรอะ <laughs> แต่ผมไปเห็นอันที่สมมาตรแล้วผมเคยเห็นงานโมของคนเอ่อของของงานอะไรไม่รู้อะเขาเอามาติดเป็นแผงเหมือนกับอันนี้พระพุทธเจ้าอะ แม่งอย่างเยอะแล้วลองคิดดูเล่นๆนะเว้ยสมมุติเอามาใช้ใช้ในซีรีส์จริงๆแล้วแบบเยอะเยอะแบบ เป็นร้อยอันอย่างเงี้ยคล้ายๆกับในอันนี้ของพระพุทธเจ้าอ่ะมันจะน่ากลัวขนาดโอ้ยแย่แล้ว มา มา เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิปล่อยทุ่นระเบิดปล่อยทุ่นระเบิด เอาเอามันสามารถคือและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือทุ่นระเบิดอ่ะมันสามารถสามารถให้กลายเป็นเป้าที่สองได้อ่ะเก็ตปะ เออมันเจ๋งมากเลยเว้ย ให้แบบว่าแกอย่ามาโฟกัสกับฉันแกไปโฟกัสกับทุ่นระเบิดนั่นไปอะไรแบบนี้นะฮะ เอ้ยยังผมยังมีอีกผมยังมีอีกเรียบร้อยแกโดนล่อซื้อ โอเค ฟาลิเนลฟาเนล ฟาลิเนล เอานอน เอาเอาเอานี่แน่เล่นแบบบอทเล่นแบบบอท เอาถ้าด้านหลังอาจจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ถ้าด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ไงอีกแล้วเหรอสตาร์บิลสไตล์อีกแล้วเหรอโอ้เบื่อขี้หน้าไอตัวนี้จะมัดญาติเลย ไปเลยทุ่นระเบิดของฉัน เอ้า เอ้าทำไมตายวืด โอ้นี่เป็นอัจฉริยะจริงๆมามาเจอคนจีนหน่อยมาเจอคนจีนหน่อยเอ้ยเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเจ๋วเจ๋งเจ๋ว อืมอืมฟันยับเลยฟันยับเลย อืมเรียบร้อยเรียบร้อย เอ้ยโอ้ไม่รอดไม่รอด แย่จริงเลยเป็น skill ที่น่ารำคาญจริงๆไอ้ยานยานระเบิดนี้ ไอ้เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ก็ไม่เท่าไหร่ที่ว่าลองไปเล่นกับบอทเยอะๆนะแล้วบอทจะสอนนายเองบอทของ <laughs> ของไอ้อันนี้เนี่ย มันมีแบบว่าซิกแซกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แบบว่ามากันน่ะเหลือเชื่อจริงๆไม่อยากเชื่อเล่นเกมนี้แม่งมาเกือบสี่ปี โดนบอทแม่งเลี่ยมใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาอืมนี่นี่แน่สวนแบบตึงๆนึกว่าจะไม่โดนแล้วยังโดนอีกเหลือเชื่อเลยเออแต่คลิปนี้มันนิวกันดั้มนี่แล้วถ้าถ้าถ้าแม่งมาเล่นแบบนี้นี่มันจะอันนี้ไหมเอ้ยมันต้องนิวกันดั้มไม่ใช่เหรอโอ้โอ้ แบบนี้เราต้องตายแน่ๆเลยฮะทุกคนนะ โอ้ย บ้าเอ้ยสงสัยต้องใช้นิว เฮ้ยปลอมจัดๆเลย ฟันเดลฟันเดล ฟาริเดล ชา โอชิโอชิตเอามามา โดนโดนโดนเรียบร้อยแตกไม่แตกเหลือเชื่อ เอ้ยฟันเดล ไปเลย ยูฮู เรียบร้อย โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ผมก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้แล้วนะครับผมว่าไฮนิวนั้นก็เป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายแต่ไม่แนะนำจริงๆก็คือตัวไฮนิวล่างนี้นะฮะไปเล่นไอไฮนิวที่มันเป็นชุดเอ้ยกูกูกูเป็นอะไรเดี๋ยวจะไฮนิวอย่างเดียวเลยไปเล่นนิวกันดั้มที่เป็นชุดเกราะจะดีกว่านะครับไอตัวนั้นมันมันมีสองฟอร์มใช่ไหมมีฟอร์มที่เป็นเกราะและยิงปืนใหญ่ได้ไอตัวนี้ไม่มีอะไรเลยแม่งโคตรจอก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้า บ๊ายบายจ้า เฮ้ยเชื่อปะพอผมพูดภาษาญี่ปุ่นน่ะเขาเซนเซเขาบอกว่าเสียงผมเหมือนอามูเหมือนนักพากย์อามูโร่
戦いは。